ชมคะไปดูกันที่เรื่องของการแก้ปัญหาคุณภาพน้ำนะคะ จังหวัดเชียงรายเร่งแก้ปัญหาคุณภาพน้ำและเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัย สร้างความมั่นใจให้ประชาชน ที่ศูนย์บริหารจัดการส่วนหน้าชั่วคราวค่ะ ในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยลุ่มน้ำโขงเหนือศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำกก แม่น้ำสาย แม่น้ำรวก แม่น้ำโขง และการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายรายงานถึงสถานการณ์สารปนเปื้อนในแม่น้ำกกแม่น้ำสายและแม่น้ำสาขาซึ่งสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่หนึ่งนะครับได้ตรวจคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกสี่ครั้งแม่น้ำสายสามครั้งแม่น้ำโขงสามครั้งพบว่ามีสารหนูปนเปื้อนส่วนคุณภาพน้ำหลังฝายเชียงรายพบระดับสารหนูเกินค่ามาตรฐานคาดว่าเกิดจากการเปิดประตูน้ำในช่วงน้ำหลากและก็มีการขุดลอกลำน้ำทำให้ตะกอนขึ้นมาปะปนกับน้ำครับพร้อมทั้งเสนอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำเคลื่อนที่เข้าไปยังหมู่บ้านชุมชนรวมทั้งพื้นที่ต่างๆเพื่อเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำประปานะครับสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนครับ
การป้องกันอุทกภัยค่ะ ปภ.เขต สิบห้า ได้ส่งเครื่องสูบน้ำประจำการพื้นที่เสี่ยง เช่นแม่สาย เทิง และแม่จัน พร้อมตรวจสอบอ่างเก็บน้ำ เขื่อน และมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก ก็ได้มีการติดตั้งโทรมาตรอัตโนมัตินะคะ ในจุดสำคัญทั้งในประเทศและฝั่งประเทศพม่าค่ะ พร้อมบริหารจัดการศูนย์บัญชาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจังหวัดเชียงรายได้มีการติดตั้งโทรมาตรเฝ้าระวัง ตลอดแม่น้ำกกจำนวน ยี่สิบเอ็ด จุดค่ะ
ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือสองฝ่าย